The three Soviet commanders are meeting at Davielo Calais. The mission is to eliminate all three. How you do it is up to you, boss. Good luck. I've set the target's anticipated travel routes and the meeting location to your map. Take a look. Be careful down there, boss.
โอเค ครั้งนี้ขอผม cast ไปด้วยแล้วกันนะ เพราะว่าสิ่งที่ผมทำนั้นมันจะค่อนข้างแปลกแล้วคนอาจจะไม่เข้าใจ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ รู้อะไรไหม เทปเราได้ฟังทั้งหมดตามที่ผมต้องการให้ฟังแล้ว สุดยอดไหม ผมค่อนข้างจะอัดเทปเยอะไปใน part เก้าต้องขอโทษด้วยนะ เพราะว่าผมกลัวไม่ทันเทปแต่ว่ามันทัน
Enemy presence detected.
ตอนนี้ก็เลยไม่มีเทป
The map has been updated.
ไม่มีเทปเปิดระหว่างทางอีกแล้ว โอ้โหพลาดไปเลย ก็เลยต้องฟังเสียงผมแทนต้องขอโทษด้วยนะครับ ก็
You have arrived at your destination.
ทนฟังกันหน่อยนะ โอเค ด่านนี้เราจะต้องจับ Commander ทั้งสามคน เพราะว่าผมจะไม่ฆ่า แต่ปัญหามันอยู่ที่มันมีเป้าหมายหนึ่งก็คือต้องฟังทั้งสามคนนี้คุยกัน ซึ่งมันเราจะ alert ไม่ได้ แล้วเราจะไปอยู่ตรงไหนตอนฟังเขาคุยกัน เราต้องจัดการเก็บคนนี้ก่อน ผมทดลองทุกวิถีทางแล้วนะ ก็คือการไปเก็บ Commander ตรงตอนที่มันขับรถมา ถ้าเราไปทำอะไรกับ Commander ตอนมันขับรถมา Commander สองคนอ่ะมันมาจากค่ายอื่นอ่ะ มันขับรถมาถ้าเราไปทำอะไรกับมันปุ๊บ มันจะไม่ขับรถมาอีกเลย มันจะคาอยู่อย่างนั้นเลย หรือไม่ก็วิ่งกลับฐานไปเอง ดังนั้นสิ่งที่เราทำได้ก็คือ เอาคนที่อยู่ตรงนี้ให้น้อยที่สุดระหว่างทางที่มันมา เพราะว่าเราก็จะได้ปลอดภัย
Subject on board. Leave the rest to us.
จริงๆ เทคโนโลยี Full Turn Recovery นี่ดีนะ ทำให้คนบินได้ แบบ <laughs> เอาไปทำเอาไปทำ เอ็ม วี แบบว่า I believe I can fly น่าจะฮาดีอะลองดูไหม โอเคแล้วก็รอให้ไอ้นั่นเห็นปุ๊บ ฮะนั่นอะไรอ่ะ แล้วมันก็จะวิ่งไปเราก็จะได้ไม่ต้องขนมันจากตรงนี้ไป อย่างเงี้ย เราก็ไม่ได้ต้องคอยแบกมันเพราะมันวิ่งมาให้ไกลตรงนี้ alright ด่านนี้เอาขึ้นหมดครับบินกันหมดทุกคน เพราะว่าผมต้องการคนน้อยที่สุดระหว่างที่ผมฟัง I believe I can fly I believe I can touch the sky อุ้ยไอ้นั่นเห็น
Enemy presence detected. The map has been updated.
He's coming too. Roger that.
มีอีกเป้าหมายหนึ่งก็ คือ
Is that him? Take a good look at their faces so we can I D the targets.
มีอีกเป้าหมายหนึ่งก็คือต้องเอาไอ้คนทหารที่มากับ commander สองคนเนี้ยขึ้นไปแล้ว commander มันมีสองคนคนที่มาก็มีสองคนเป็นสี่คนแล้วเอาสี่คนขึ้นไป ด่านนี้ง่ายมากๆนะผมเล่นไม่กี่นาทีก็ได้แล้วอะถ้าไม่เอาเป้าหมายนะ I think about it every night and day. Spread my wings and fly away. I believe I can soar.
Subject on board. Leave the rest to us.
บินหมดครับ ควายกันหมดทุกคน ผมก็เลยต้องอธิบายไงว่าสิ่งที่ผมทำอะ
Is that him? Take a good look at their faces so we can I D the targets.
เพราะถ้าปล่อยไปคนคงคิดว่าผมบ้าแน่ๆเลย เอาบินหมดทุกคนเลยอะ มันเพื่อความปลอดภัยของผมเอง จุดที่ดีที่สุดของการฟัง Commander ก็คือ จุดนี้ครับ หลังจากผมทดสอบไปหลายจุดแล้ว จุดนี้เป็นจุดที่ง่ายและปลอดภัยที่สุด แถมยังเป็นจุดที่หลังจากที่เขาคุยกันเสร็จแล้วอ่ะเป็นจุดดีด้วย นั่นแหละครับบนหลังคานี้ ผมว่าจุดที่ดีกว่ามันคือหลังคาข้างหน้านู้นนะครับ จะได้เห็นเขาคุยกัน แต่ผมพยายามโดดไปกี่ทีมันก็ไม่ไปได้สักทีอ่ะ บันไดก็ไม่มีขึ้นไป แต่มันมีเครื่องสื่อสารข้างบนอ่ะ มันต้องขึ้นไปได้ดิ
Analysis complete.
เอา โอ้โหซนเกิน โอ้โห ไม่น่าขยับเลยอ่ะ โห ไม่น่าขยับเลยอ่ะ อยู่เฉยๆก็ดีแล้ว ดันไปซน ไอ้นี่มากับ Commander ด้วยค่อนข้างจะตรวจตาเป็นพิเศษ
Да, в том месте не стреляют. Техника поставлена по всем отраслям.
อ๋อ
Спрятаться. Самый важный вопрос в повестке дня – рапорты о пропавших бойцах.
Мы думали, что они дезертируют.
Нет, пока это только теория. Скорее всего, солдат похищают душман.
Чтобы выпытывать из них информацию.
Это зверье.
Если это будет продолжаться, боевой дух сильно упадет.
ผมว่าผมว่า suppressor ผมไม่พอแน่นอนอะ
Please select a drop point.
ต้องสั่ง เมื่อกี้ยิงไม่โดนไปเยอะเกิน
Хочу ударить по их главной базе.
เฮ้ยเฮ้ยจะเอาตรงกลางอะไม่เอาใส่ทหารนะถ้า ใส่ทหารมันจะมึนผม
Пока мы можем только латать дыры подкрепления.
ต้องการให้มันหลับ
Значит, к нам перебрался подкрепление из России?
ไม่ใส่ตัวเองด้วยเอ้ยจะอยู่ตรงกลางอะ มันจะออโต้ให้ทำไมเนี่ยเฮ้ย
Точно так. Нашему батальону отдадут приоритет при
Supplies requested.
สุดท้ายก็ใส่ทหาร
распределении новобранцев. Ваши аванпосты тоже усилены. Вы сможете ударить по врагу гораздо сильнее, когда ваши люди его обнаружат.
Это воодушевляет, капитан.
Supply drop complete.
Остается вопрос, как противнику удалось похитить столько солдат и не засветиться?
Даже при том, что солдат там. Ее привязали к воздушному шару.
นั่นไง stun เลย
Воздушный шар?
ฮ่า
Новое оружие Запада?
อาวุธ ล้ำ
Не давайте большого значения.
อาวุธสุดล้ำของตะวันตก
Помогут нам найти решение.
Товарищ капитан, разрешите внести предложение.
ไม่ได้อะมัน stun แป๊บเดียวตื่นอะ
Ни в коем случае
ไม่ได้ไม่ได้
проблем я установил мины на наименее защищенных отрезках периметра. Это, по крайней мере, помешает.
โอเคขออย่าหลุดบทสนทนาแล้วกันโฮ้ยหลุดวะหลุดวะรีบกลับก่อน
Да, мины можно прикрыть слепые зоны, перелески, а также дроп ведущего входа в остолом.
Именно.
Разрешаю. Выполняйте.
Спасибо, товарищ капитан. Я отдам приказ установить мины, как только вернусь на базу.
Я тоже отдам такой приказ.
Хорошо. На сегодня это все, товарищи. Как можно скорее займитесь минными заграждениями. Враг не дремлет. Будьте начеку.
The map has been updated.
ได้เวลามันกันแล้วต้องเก็บทุกคนนะถ้าเอาสามคนเนี้ยยิง commander ปุ๊บคนอื่นก็จะมาเลยเอ้ยเกิดอะไรขึ้นเลยอ่ะคือต้องเก็บทุกคนจริงๆด่านนี้โอ้โหไม่โดนอีกดีนะสั่งกระสุนมา
The map has been updated.
That's one of the targets.
Стой!
The map has been updated.
That's the target.
โอ้โห ไม่โดน อีกเป็นอะไรเนี่ย
Looks like we found them.
The outpost
โอเ
There,
captured.
ค
that's the target.
I believe I can fly. I believe I can touch the sky. เอาขึ้นทุกคนแหละ เพราะว่าผมไม่มั่นใจว่าไอ้สี่คนนั้นที่มากับ commander คนไหน
You gonna extract him?
ผมดันลองเล่นไง ถ้าผมลองเล่นนะ แล้วผมกด restart mission ใหม่อ่ะ มันก็จะเก็บไอ้เป้าหมายที่ผมทำไปแล้วไปเลยอ่ะ ผมจะต้องเลือก
Subject on board. Leave the rest to us.
ผมจะต้องเลือก checkpoint อ่ะ ถ้า checkpoint ปุ๊บมันก็จะไม่เก็บเป้าหมายอ่ะ แล้วมันก็จะได้มาเห็นว่าทำเป้าหมายสำเร็จกับทุกคนไง แต่ผมชอบกดผิดไปกด restart ไง เวลาผมจะเริ่มใหม่อ่ะ ผิดทุกทีเลยอ่ะ ที่เห็นเป้าหมายมันทำไปแล้วนี่คือแบบผมกดผิดนะ
First target extracted. Good. Now for the other two.
โอเค ผมต้องทิ้งคนไว้เพราะว่ามีเป้าหมายหนึ่งก็คือต้องไปช่วยสองคนที่ อีกที่หนึ่งเลยอ่ะ คืออีกหมู่บ้านเลยอ่ะ เราก็ต้องใช้ทริค
Target extracted.
เทคโนโลยี การ
Only one left.
พรางตัวที่ล้ำที่สุด
Please select a delivery point.
Yes. ผมลองมาช่วยก่อนแล้วพอเราไปไปที่หมู่บ้านนั้นนะมันจะเริ่มคุยกันแล้ว ซึ่งมันไม่ทัน อันนี้เหมือนเป็นทางเดียวที่จะทำได้อะถ้าจะเอา task ทั้งหมดอะมันจะมีทางขวาขึ้นมาอีกคนนึงอะปกตินะ ไม่มีเหรอ มันไปไหนวะ โอเค เราไม่มีเวลามาระมัดระวังละ มันไม่ขึ้นมาว่ะรอบนี้ พวกนี้อินดี้เนาะ ไม่ค่อยทำตามแบบเดิมเลยอะ ผมว่าผมก็แบบทำตามแบบเดิมเวลาประมาณเดิมแล้วนะ อันนี้มีคนหนึ่งใช่
Okay, subject is in.
Я, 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 я не хочу умирать!
เอาเอาเอารีบเกินไปเปิดประตู ไปเปิดประตูให้เขารู้ว่าเราอยู่นี่
بخښنه، زما د لاسه درته دا تکلیف در ورسېد.
ไอ้นั่นก็ยังไม่ขึ้นมาอยู่ดี มันต้องขึ้นมาอีกคนนึงนะปกติอะ
Subject on board. Leave the rest to us.
มาวาร์ปกันต่อ
Please select a delivery point.
ที่ต้องทิ้งไว้คนหนึ่งเพราะว่าถ้าเราเอาคนนี้ขึ้นปุ๊บภารกิจมันจะสำเร็จไงพอภารกิจสำเร็จปุ๊บมันก็บอกว่าให้ออกจาก hot zone ได้เลย พอเวลาวาร์ปไปที่อีกหมู่บ้านหนึ่งปุ๊บไปเลยครับ มันถือว่าออกจาก hot zone จบภารกิจเลย เพราะว่าโดนมาแล้ว ก็เลยต้องทิ้งไว้คนหนึ่ง
Target extracted.
Mission info has been updated.
We'll let the client know he's been dealt with. Exfiltrate out of the hot zone by chopper or on land.
Extraction arrived at Mother Base.
That's it. You've made it out of the hot zone. No sign of the enemy.
ฮะ ไม่มี
Mission complete,
ไม่
Extraction
boss.
มีไม่มีศัตรู แล้วไอ้ที่เดินสาวเท้าก้าวข้างหน้าผมนี่มันคือใครเนี่ยไอ้ที่ย่องอยู่ข้างหน้าผมอะ มันไม่มีศัตรูยังไง
Development project has been added.
วะ
Amazing. Mission complete. That right there is why you're the best, boss. The one and only.
Remember what the commanders were talking about? It seems you've been doing your job just a little too well, boss. The Soviets have begun reinforcing the fortieth Army's units in Afghanistan, sending in more men and new equipment. While things haven't exactly been easy for us up till now, they're about to get even tougher. You've probably gotten used to operating in Afghanistan, but therein lies the danger. You can't let your guard down, boss. Boss, this is important.
Your map has been updated.
We've reports of a crack sniper at large in the Afghan wilderness. The Soviets call this sniper Tihi, quiet. There are never any sightings, and only corpses are left behind. The Soviets have already lost a number of officers. You'd, uh, best watch your step.